อัปเดตล่าสุดอันตรายสำหรับแม่ค้าออนไลน์และทุกคนที่ใช้ Facebook คุณต้องระวังถ้าคุณเจอสิ่งนี้ห้ามกดเด็ดขาด ตอนนี้มันระบาดหนักมากใน Facebook ถ้าโพสต์นี้ถูกแชร์หรือถูกแท็กมาที่ Facebook ของคุณ หรือบางครั้งมันอาจจะส่งเข้า inbox ข้อความของคุณด้วยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจเองก็ตาม ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วในโพสต์มันบอกว่า ถ้าคุณไม่ยืนยันตัวเองภายใน 24 ชั่วโมง บัญชี Facebook ของคุณจะถูกระงับ และไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เพราะว่าคุณทำผิดกฎบางอย่างของ Facebook จึงต้องยืนยันตัวตนตามลิงก์ที่เขาให้มา เมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วโปรดรู้ไว้ว่าโพสต์แบบนี้คือมิจฉาชีพ เขาต้องการที่จะเข้ามาขโมยบัญชี Facebook ของคุณ ถ้าเป็นการแจ้งเตือนจาก Facebook จริง ๆ มันจะอยู่ที่กล่องข้อความสนับสนุน และมันจะเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแจ้งเตือนคุณไว้ดังภาพด้านบนเลยครับ ดังนั้นผมจึงอยากมาเตือนภัยทุกๆคน ถ้าเจอห้ามกดเด็ดขาดนะครับ